วันนี้นะครับก็มาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Into the Dead 2 นะครับ ในภารกิจการสังหารโหดรายวันนะครับด้วยปืน เฟตแอนด์ฟอร์จูน นะครับ เราจะผ่านภาษาบอลโหลดยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ถ้าถามด่านนี้ระดับความยากในฟาร์มที่เห็นพี่นะครับเป็นความยากระดับปานกลางครับ คือปืนมันกระสุนยิงค่อนข้างเยอะครับ แต่ก็ยิงเพลินๆก็หมดเร็วเหมือนกันนะครับ กระสุนเยอะยิงแป๊บเดียวก็หมดครับ ถ้ายิงแบบไม่ดูตามาตาเรือนี่หมดฟุบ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 เลยครับ เพราะว่ามันยิงทีหนึ่งสี่นัดครับ เปลืองฝับปืนกลตัวอื่นเยอะครับ นี่ถ้ายิงไม่ดูตามาตาเรือนี่ก็สุนหมดง่ายๆไหมครับทีละสี่นัดสี่นัด นะครับ ว่าพี่ว่าบางทีก็ไม่สี่นะครับรู้สึกเหมือนหกด้วย ให้พยายามเล็งเป้าหมายที่เยอะๆครับถ้าตัวเดียวไม่แนะนำให้ยิงนะครับเพราะว่ากระสุนมันจะเปลืองมาก แล้วจุดสำคัญคือ กระสุนที่หีบที่เกิดนี่แหละครับ อย่างเมื่อกี้นะครับถ้าพี่ไม่ยิง ด้านซ้ายมือพี่ก่อนนะครับพอพี่ไปเก็บหีบผลลัพธ์ก็คือพี่จะตายครับ เพราะว่า มันดักรอครับ นี่แหละครับความแสบของ ของบานด่านนี้ มีกิมมิคแอบซ่อนไว้ครับ จุดสำคัญคือต้องพยายามเก็บหีบให้ได้ครับเพราะถ้าเก็บไม่ได้นี่สังเกตนะครับหลังๆซอมบี้จะเยอะครับ แล้วเราจะไม่ผ่านเอาครับ ถ้ากระสุนเหลือน้อยให้โหลดรอไว้เลยนะครับอย่า อย่าไปรอโหลดหน้าศัตรูครับถึงว่า จะมีบูทเติมกระสุนเร็วนะครับแต่มันก็อาจจะไม่ทันครับ นะครับสังเกตนะครับตัวใหญ่เริ่มมาแล้วครับ นี่ครับฟาร์มยากอีกระดับหนึ่งเพราะว่า ยิงไม่ค่อยจะตายด้วยนะครับ ถ้าผ่านจุดเมื่อกี้ไปได้ก็จะเบาลงหน่อยครับ แต่ช่วงเมื่อกี้ครับจะค่อนข้างเป็นจุดที่คนตายกันเยอะครับเพราะว่าหนาหนาแน่นครับ เมื่อกี้สังเกตนะครับพี่เก็บหีบไม่ทันไปหีบหนึ่งแล้วนะครับ ยิงแบบ <laughs> ยิงแบบไม่เห็นมือครับ <laughs> มันเป็นบั๊กนะครับ ไม่ใช่ว่าที่ไม่ถือกระสุนนะครับ ปืนมันอยู่ครับ แต่ว่าพอดีเราไปเก็บหีบตอนกระสุนเราหมดพอดีครับ นะครับ ตัวก็ผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะยิงให้กระสุนหมดแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่ค่อยฆ่าตัวตายครับ เป็นไงครับ ยิงซอมบี้ไม่ต้องใช้ปืนครับ ปืนในจินตนาการ ไม่ใช่บ้านฟอสเตอร์นะครับ ของเพื่อนในจินตนาการ ยิงแบบไม่เห็นไม่เห็นปืนครับ โคตรเก๋าอะครับ <laughs> เอาสองร้อยห้าสิบปลาไปสามแล้วอ่ะหมดแล้วนะครับ มันจะมีจุดยากอยู่สองจุดนะครับ จุดที่หนาแน่นนะครับ แล้วเราโหลดกระสุนไม่ทัน ส่วนใหญ่จะตายกันตรงนี้แหละครับ แต่ถ้าฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวก็ชำนาญครับ นะครับ ก็เห็นวิธีผ่านแล้วนะครับ ใครที่แบบไม่ผ่านก็ลองมาศึกษาดูได้ครับ ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนใครอยากให้พี่ทำเกมอะไรก็สามารถแนะนำมาได้นะครับ ตอนนี้ที่พี่ทำอยู่ก็พยายามจะทำเป็นแบบสอนการเล่นเกม Delivery of Pain ครับ เห็นคนเล่นมันมีมานานแล้วครับ แต่ว่าคนบางคนเขาบอกเล่นยาก เดี๋ยวพี่จะลองทำบทสรุปมาให้ดูแล้วกันนะ ตอนนี้พี่ก็เล่นเล่นอยู่ไป chapter สองแล้วแหละ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ